สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับไอ้แจ๊สคุณแจงนะครับผมวันนี้ก็จะไปไหว้ไอ้ไข่
ตรงนี้ก็คือรวมทั้งหมดเลย
อ่า
ก็มีหลวงพ่อเจ้าวัดนะคะ ที่ในประวัติที่เขาบอกว่าไอ้ไข่ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลย แล้วก็ผู้ใหญ่เที่ยง
อ่า
ผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยก็คือคนที่นิมิตฝันถึง
อ่าฮะ เอา ออกไปแล้วครับ ครับห้าสี่สามสองห้ามไลฟ์สดเอา
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วอ่ะผู้ใหญ่เที่ยงเนาะผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยจะเป็น
ผู้ใหญ่เที่ยงไปกับไลฟ์สดแล้วเมื่อกี้เราจะไปคาเฟ่ที่แบบว่าบรรยากาศจะดีมาก
พี่โอ๊ต
แล้วก็
ชิดซ้ายงั้นเราจะซื้อแบบมันๆกันดีกว่า
ทั้งหมดเนี้ยใบละแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกเลขเราเวียนหัว เอามาทั้งหมด เราใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาเลย
ไอ้แจ๊ส คุณแจง
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับไอ้แจ๊สคุณแจงนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งเสร็จงานมาเหนื่อยโคตรๆแต่ว่าวันนี้อยากไปที่นี่จริงๆเราจะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชน้องบ้าเว้ยจะไปไหว้ไอ้ไข่
ตอนนั้นน่ะมันติดอยู่ในช่วงโควิดเว้ย พอหลังจากโควิดมันก็มีงานหนึ่งอะติดต่อมา เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราก็อยากไปที่นี่เหมือนกันอะไรเงี้ย เลยอธิษฐานดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าได้งานเนี้ยจะไปไหว้นะ แล้วก็ครั้งเนี้ยว่างพอดีจริงๆอะวันเนี้ยจะไม่ว่างนะ
ครับ
เพราะตอนแรกเราจะถ่ายกันที่กรุงเทพ
อ่า
แล้วทีเนี้ยอยู่ดีงานก็ cancel ก็เลย
ซึ่งซึ่งเป็นไปได้ยากนะที่อยู่งานจะ cancel
ใช่อยู่ดีงานก็ cancel เราก็เลย อ่ะ ถ้างาน cancel งั้นก็เอาตามเดิมว่าเราจะไปวัดเจดีย์
เดี๋ยวเป็นไงไปดูโรงแรมก่อนแล้วกันแต่พอปิดตรงนี้ปุ๊บนะแล้วก็เป็นภาพ insert insert แล้วไปถึงโรงแรมเลยปะ
พูดเป็นแปลภาษาไทย
insert ก็เหมือนว่าก็บอกว่าเห็นแค่ภาพ
นำเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ดุงดุงดิงดุงดิงดุงดิงแล้วก็ไปเจอที่โรงแรมเลยเพราะว่าขี้เกียจพูดเดี๋ยวไปพูดที่นู่นเลยทีเดียวตามนี้ครับผม ถึงแล้วนะครับตอนนี้นะฮะนครศรีธรรมราชเดี๋ยวนั่งรถตู้ไปที่โรงแรมนะฮะเพราะว่าที่โรงแรมเราเนี่ยเขาบอกว่าสวยมากนะฮะเป็นโรงแรมที่อ่า เป็นโรงแรม วันนี้ก็ค้างก่อนหนึ่งคืนนะนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปที่วัดนะครับ ถึงแล้วนะครับโรงแรม
ขนมปีรีสอร์ทและสปา เออเขารู้เลยว่าแจ๊จะจำไม่ได้อะ
ขนอม โรงแรมขนอมบีชรีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศดีมากฝนเพิ่งตกหายใหม่ๆแล้วก็บรรยากาศบนรถนี่ของพี่อู๊ดนะฮะรถตู้เปิดแอร์หน้าตรงอาหารแช่แข็งมากขนาดเลนเป็นฝ้าไป
ตอนนี้เราก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ห้องมันสวยมากจริงแล้ว
บรรยากาศด้วย
ใช่ แล้วเรามาถึงมืด เราอยากให้เห็นกลางวันสวยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวห้องพักกันค่ะ
มันต้องใช้กลางกลางวันอะภาพมันถึงจะสวยว่าห้อง
แต่แจงเราไม่ต้องใช้กลางวันนะ เพราะสวยทั้งกลางวันกลางคืน
เอ้ยติดสวยด้วย โอเคเดี๋ยวนอนกันแล้วกัน
เจอกันพรุ่งนี้
เช้านี้คุณนายแจง ไม่ตื่นครับเดี๋ยวรอเขา ลงสระน้ำเลยนะครับ ช่วงที่ผมตื่นเช้าคนเดียวก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเช้าๆของโรงแรมนี่สรุปว่าถ้าเราว่าเรายังไม่ได้เปิดรายการนะต้องรออีนี่เขาอาบน้ำก่อน แล้วก็กินอาหารเช้าในสระน้ำก่อนจะบอกขั้นตอนหมดเลยฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้าก่อนนะฮะ ฮ่า ฮ่า Hey J S B K K ฮ่า Hey J S B K K ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารเช้านะครับแล้วก็บรรยากาศริมทะเลอาหารเยอะแยะครับมีทั้งแบบเป็นเบรคฟาสต์นะฮะแล้วก็เป็นขนมจีนนะครับผมอาหารใต้อะไรเงี้ยก็มีส่วนตรงนี้ก็เป็นริมทะเลก็นั่งได้ชิลๆนะตั้งแต่เช้ายันกลางคืนอ่ะแล้วแต่คุณนะถ้าไม่เมื่อยตูดนะนั่งไปเลยไปดูกันไปดูกัน
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
เขียนข้อความอะ ให้เมีย
อันนี้เป็นวิธีแสดงความรักใช่ไหม
เป็นวิธีแสดงความรักของผม
เมียคุณเห็นนี่คงจะภูมิใจน่าดูนะครับ
ภูมิใจอะแล้วผมให้ท่านทายว่าพอส้นเสร็จปุ๊บเอ้ยมันเป็นอะไรต่อเดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นด้วย
<laughs>
ส้นตึกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นส้นสูง อะไรอย่างเงี้ยให้ท่านทายดูนะ นี่กูอินเสิร์ตอยู่นานแล้วนะมันไม่มาที่วะเดี๋ยวไปดูดิว่ามันตื่นยังเดี๋ยวถ้าไม่ตื่นก็ปลุกแม่งเลยให้แม่งอับอาย โอ้โห
ทำไมอ่ะ
โอ้ยตายตายตายอินเสิร์ตอะไรคนเดียวอ่ะ
อันนี้มันสวยที่รักดูดิอาหารเบรคฟาสต์อย่างเงี้ย
มึงนี่นึกจะทำอะไรก็ทำจริงนะ
เคยเห็นแต่ในรูปไงไม่เคยแบบ
ไม่กูก็รอเออจะไปถ่ายคู่กันเอาอยู่มาฉีกถ่ายคนเดียวอีก
ได้ปะหรือเตี้ย
ไม่สนใจกูด้วย
ลุมกันเลย
ไม่สนใจกูด้วย
ลงมาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวที่สระก่อนอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวบอกกันนะ ตามนี้
จ้า
หนึ่ง สอง จริงใจนะ หนึ่งสอง
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
มึงไม่น่ามาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดงเลย หมดกัน
<laughs>
ปิดครับห้าสี่สามสอง
อ๋อ
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้เว้ย
ไม่มั่นใจ
แม่เมื่อกี้เว้ยก่อนถ่ายมันมีผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มเนี่ยเออกลัวถ่ายแล้วมันดูไม่ดีก็เลยผ้าห่มออกพอผ้าห่มออกแม่งเอามือปิดเว้ย
อ่ะ
อ๋อมันปิด
มันไม่มั่นใจ
ปิดท้อง กลัวอ้วนแล้วเมื่อกี้ก็ตอนน้ำห้าสี่สองอ้วนเลยเอามือเอามือออก
เนี่ยก็มีผัวเลียวเลียว
เลียวไงคือ จริงไง
ผัวเลวอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะไป
ไปไหนคะ
ไปไอ้ไข่นะครับผม
ที่วัดเจดีย์แต่จริงๆอ่ะที่นครศรีอ่ะก็มีหลายๆที่นะที่เป็นที่สักการะบูชาของของคนพุทธอ่ะเนาะแต่เรามีเวลาแค่ที่เดียวไงวันเนี้ย
อ่า ครับ ครับผมพี่อู๋นะฮะขับรถตู้นะครับแต่งตัวดูดีมากเวลาขับรถนะฮะลง เฟซบุ๊ก ที่ใส่เกงในตัวเดียวถ่ายรูป
แล้วทำยังไงทำท่าไง
ติดรั่วนะเว้ยไป พัมพามพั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 ม
ตอนนี้เราถึงที่วัดเจดีย์แล้วนะคะอันดับหนึ่งเราต้องไป
ครับ จุด
ตรวจคัดกรองก่อนแล้วเราก็จะไปไหว้พระ
ครับผม จริงแล้วบางคนอาจจะมาพุ่งมาหาไอ้ไอ้ไข่เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเหมือนการไหว้เนี่ยเหมือนเราไหว้หิ้งพระเราต้องไหว้พระก่อนเพราะที่นี่จริงๆแล้วมีพระพุทธรูปด้วยอ่าตอนนี้ไปที่จุดวัดไข่ก่อนนะฮะ
ตรงเลย ตอน วัดไข้
พูดรวมไปเลยจุดวัดไข้ที่ไอ้ไข่
เราก็ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนทำตามกฎระเบียบเนาะ เฮ้ยเจ๋งว่ะที่กรุงเทพไม่มีอ่ะ ไม่มีที่กรุงเทพหน้าหน้ามีจริงเหรอ
เซเว่นมีเต็มเลยบอกไม่มี เมื่อกี้แม่ข้างหลังเขาทักบอกว่าแม่เมื่อกี้แม่ถ่ายรูปผมใช่ไหม ถ่ายรูปผมนะ
ได้
หล่อไหม
เอาเหรออ่ะ
ก็หลอกกว่า
หล่อไหม
เอาอะไร
หลอก
แล้วเมื่อกี้
ลูก
กว่าในทีวีไง
ถามว่าอะไรนะแม่แม่เมื่อกี้ถามว่าอะไร
แฟนไม่มาด้วยเหรอ
แฟนไม่มาด้วยคือแฟน
เออ
ภรรยามาภรรยามาใช่ไหม
ไม่ได้มาแฟนแฟนไม่ได้มาแฟนไม่ได้มาเพราะว่าเขาติดทำงานแม่
อ่าคิดว่า
อ๋อแต่แม่ดูจำแฟนผมได้นะ
ได้อ่ะ
ได้จำได้
แต่วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน
ดูทุกวัน
อ้าวแต่วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
เออมาแต่เด็กว่ามา
ครับผม
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเจอโอเคครับแม่สวัสดีครับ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 
ได้ได้ลูก จ้าจ้าสวัสดีจ้าโชคดีนะจ้า
มีสองร้อยไหม
เอา
เออสามสามร้อยก็ได้
เดี๋ยวแฟนไม่มา
กูไม่ได้มา
จุดแรกนะที่ต้องไหว้เลยนะครับผมเป็นพระประธานนะฮะชื่อหลวงพ่อเพชร
ตรงนี้ก็คือรวมทั้งหมดเลย
อ่า
ก็มีหลวงพ่อเจ้าวัดนะคะ ที่ในประวัติที่เขาบอกว่าไอ้ไข่ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลย แล้วก็ผู้ใหญ่เที่ยง
อ่า
ผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยก็คือคนที่นิมิตฝันถึง
อ่าฮะ เอา
ค่ะ
ขอไปแล้วครับ ครับ ห้าสี่สามสองห้ามไลฟ์สดเอา
ไม่ใช่
อ๋อ
คือก่อนที่เราจะมาถ่ายทำเราก็ต้องทำเรื่องขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผู้ใหญ่เที่ยงเนาะ
ครับผม
ผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยจะเป็น
ผู้ใหญ่เที่ยงไปกับไลฟ์สดแล้วเมื่อกี้
<laughs> กำลังเล่าเลยกูลืมเลย
ครับผม
ก็คือผู้ใหญ่เที่ยงเนี่ยก็คือคนที่นิมิตฝันถึงวิญญาณเด็กผู้ชาย
เคยไข่ไปเข้าฝันแล้วก็บอกว่าให้ให้
ให้ปั้นรูปเขาหน่อยอ่าแล้วเขาก็เลยตั้งชื่อ
ทำหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทีเนี้ยเด็กผู้ชายอ่ะ
เด็กผู้ชายน่ารักคนใต้ก็เรียกไอ้ไข่
ถ้างั้นก็ตั้งชื่อว่าไอ้ไข่เลยละกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ด้วยด้วยตอนนี้ที่เขาเรียกว่าตาไข่เนี่ยด้วยยุคสมัยมันนานมาแล้วมากอ่ะเขาก็คงคือคิดกันว่าเขาคงโตขึ้นเรื่อยๆจนเป็นตาไข่
อืม ใช่
ครับผมประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนั้นอ่ะทีนี้เราก็จะไปไหว้หลวงพ่อก่อนเลย
ครับผมอ่า
ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วก็มาไหว้ไอ้ไข่
อ่าครับผมตามนี้
รูปปั้นด้านหลังเนี่ยชื่อว่าผู้ใหญ่เที่ยง ซึ่งก่อนที่จะไปได้เห็นตัวจริงของรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ย
ฮะ
เราก็อยากเห็นผู้สร้างก่อนว่าคนนี้แหละเป็นคนนิมิตฝันถึง อันนี้จะเป็นไอ้ไข่ที่อยู่ด้านในอุโบสถก็จะเป็นที่แกะสลักที่เป็นไม้เลยนะคะ
อธิบายนิดนึงจริงๆแล้วข้างบนเนี่ยห้ามจุดธูปส่วนใครอยากจะกราบไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็กราบไหว้ตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะขอกันจริงๆอ่ะต้องจุดธูปข้างล่างผม
ใช่ ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่วิจารณญาณอืม
นี่คือการไหว้ที่ถูกต้องนะครับผม บอกอีกทีหนึ่งตอนที่เราลงมาแล้วนะครับจะมาขอพรไอ้ไข่นะครับมีหมดสามจุดด้วยกันจุดแรกคือจุดที่วางของ
ไม่ว่าที่คนที่แบบมาขอแล้วได้แล้วอยากนำของมาถวายเนี่ยก็จะมาวางไว้ที่ตรงนี้ทั้งหมด
อ่าครับผม
กับจุดที่สองขวามือเรา
ก็เป็นจุดรับธูปให้กับใครที่จะมาไหว้นะเราก็จะจะมาขอ
มาขอมาขอ
อ่าจะมาขอเนี่ยก็จะมีธูปสามดอกไม้หนึ่งที่แปดทองหนึ่ง
ดอกไม้หนึ่ง แล้วก็ที่แปดทองหนึ่งเราก็จะมาไหว้ตรงนี้
อ่า
ตรงกลางนี่เลยเห็นไหมลูกนิมิตอันใหญ่ที่สุดเลย
อ่า ส่วนใครที่จะมามาแก้บนก็คือธูปดอกเดียวจบเลย
มาถวาย
เผื่อใครไม่เคยมานะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนบุคคลทุยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
อันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปไหว้ขอพรให้คิดในใจนะว่าจะอยากไหว้อะไรห้ามบอก
มีอะไรมึงชีวิตก็หวยอย่างเดียวแหละกูรู้อยากให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะว่าพูดถูกป่ะ
บ้า
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้เขาบอกว่าขอห้ามบอก
ใช่ไหมถามว่าใช่ไหมแค่นั้นนะ
ไม่ได้ถ้าตอบใช่ก็แปลว่าไม่ได้ดิเดี๋ยวไม่ได้ไง
ไม่ได้หรือกลัวอาย
<laughs> หลังจากที่เราไหว้ขอพรเสร็จปิดทองพระเสร็จเราก็จะมาปิดทองไอ้ไข่
สุดท้าย
ที่ที่จะมีอยู่สององค์ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของพระพุทธรูป
ครับ ใช่ครับ
ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงด้วยเถิด
อ่ะความรู้สึกเมื่อกี้ก็ ดีนะบรรยากาศก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ได้ชักจูงนะนี่ความเชื่อของใครของมันส่วนบุคคลจริงๆ
ใช่แต่เราตั้งใจจะมาขอพร
นะครับ ตั้งใจมาขอพรจริงๆอ่ะ
จริงๆเออแต่ทีนี้ก็
ครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปคาเฟ่ที่แบบว่าบรรยากาศจะดีมาก
พี่โอ๊ต
แล้วก็
ชิดซ้ายแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ซื้ออีกแล้ว ซื้ออีกแล้ว
แป๊บเดียว
กูก็ถ่ายกูจะพูดบอกไปคาเฟ่
ขอแป๊บเดียวก็จะชอบอ่ะที่รักขอเถอะ
โอ้ยพี่วุฒิคนละครึ่ง
อันนี้นะคะคือว่าแล้วแต่วิจารณญาณแต่ความเชื่อของพี่คือพี่ชอบเล่นลอตเตอรี่มากงั้นเราจะซื้อแบบมันๆกันดีกว่า ทั้งหมดเนี้ยใบละแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกเลขเราเวียนหัวเอามาทั้งหมดเราใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาเลยเราจะไม่ลุ้นเลขด้วยไม่อยากรู้อยากลุ้นวันที่หนึ่งวันเดียวเดี๋ยวให้พี่เขานับว่าทั้งหมดกี่ใบ
jspkk
โชคดีรางวัลใหญ่นะคะ ทั้งหมดร้อยหกสิบแปดใบ
ฝนตกเลยมากับฝนเลยแปลว่าเขาอวยพรให้แจงอยู่
ไม่หรอกตกเป็นรางตกถล่มมึงตอนเขาออกอ่ะ ทั้งหมดกี่ใบ
ไม่เอาอ่ะไม่บอกเดี๋ยวโดนมึงด่า ก็แจงอ่ะชอบตัวเลขไงแจ๊
ตั้งแต่อยู่มีในคลิปมากูเคยได้ด่ามึงมั่งไหมสักคลิปเนี่ยกูมีโอกาสด่ามึงมั่งไหมมึงซื้อมาเท่าไหร่มึงพูดมาเลย
ก็เกือบได้มอเตอร์ไซค์คันนึงอ่ะ
โอ้โห พูดจะกูเห็นภาพเลย
ถ้าจังถูกรางวัลที่หนึ่งแค่ใบเดียวอ่ะก็สามล้านแล้วนะ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวกูมีกติกาถ้าวิ่งเนี่ยถ้าถูกเกินสองหมื่นก็ถือว่าอ่ะเสมอตัวแต่ถ้าถูกไม่เกินสองหมื่น
อ่า
เอามาให้กูห้าพัน
แล้วมึงมีส่วนได้ส่วนเสียได้ยังไง
เอาเงินกูอ่ะกูทำงานอ่ะ
ก็ทำด้วยกันน่ะ
อ่ะรู้ทำด้วยกันแต่ว่ากูเหนื่อยกว่าไง
จะเหนื่อยกว่าได้ไง
แล้วเป็นการลงไปไม่ขออนุญาตเลยอยู่ๆผีผามลงไปถูกเกินสองหมื่นเอาตังค์ไปเลยไม่ไม่ยุ่ง
จับมือก่อนถ้าเกินสองหมื่นอ่ะ
อ่า อ่าแต่ถ้าถูกไม่ถึงสองหมื่น
อ่ะ
เอาให้หมื่นหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้บอกห้าพัน
หมื่นหนึ่ง
อ่ะทำไมขึ้นเร็วจังอ่ะ
อันนี้เอาจริงไง เมื่อกี้อย่าเอาเล่นนี่เอาตังค์จริง
เหมือนกำลังจะรีดไถทางอ้อมอ่ะรอดูวันที่หนึ่ง
แต่นี่อาจจะไปนี่นะคาเฟ่
ไปคาเฟ่เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่นครศรีธรรมราชใช่ไหมเราอยากไป
ชื่อว่า
feel ขนอมบ้างเท่าที่เราแบบดูในในอินเทอร์เน็ตอ่ะคือมีที่สวยๆเยอะมากที่มันอยู่นอกเมืองอ่า
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ
เฮ้ยที่จังชอบนะเพราะว่าคนน่ารักทุกคนเลยแม้กระทั่งแม่ค้าลอตเตอรี่คุณแจค่ะมาค่ะคุณแจค่ะมาค่ะ
อืม ไม่รู้ว่าเขาน่ารักหรือว่าเขาอยากได้ยอดขายไม่รู้ โอเคตามนี้ ฮ่า ฮ่า Hey jspkk
ถึงแล
อ่ะ
้
ถึงแล้วนะครับฮูลาฮูล่านะครับโชคดีอีกแล้วคนน้อย
ว ฮูล่าบีชคลับพูดชื่อผิดทุกร้านร้านนี้อยู่ที่ไหน
ไงนะ ร้านนี้นะฮะก็อยู่บนทรายนะฮะ
อยู่ที่สิชนค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชจะบอกว่าร้านน่ารักมาก
อืม ครับผมคือ
คือแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ
ถ้าใช้ว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกที่ตรงนี้ก็ว่าได้นะ
มาที่นี่นะไม่ต้องกลัวหิวเลยมีทั้งอาหารไทยอาหารใต้อาหารใต้แบบจริงจังเลยนะเนี่ยตอนนี้เราออเดอร์อาหารไว้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วเราก็จะนั่งชิลอยู่ริมทะเลริมเร่ริมเร่
ครับผม ใช่
ที่รักรู้ไหมที่ยังพูดเรื่องตัวเลขเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ไม่เพราะมึงชอบหรือเปล่า
มันไม่ใช่เพราะว่าแจงชอบอย่างเดียวอันนี้มันคือความเชื่อส่วนบุคคลใช่ป่ะอย่างเบอร์โทรศัพท์เราอะแจ๊สยังไม่รู้เลยว่าแจงอะเป็นคนเปลี่ยนเบอร์เพื่อให้การงานอะมันดีขึ้นแล้วก็ความรักเนี่ยมันมากขึ้นเหมือนทุกวันนี้ที่แจ๊สรักแจงมาก
เบอร์เกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ย
เกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะก็ศาสตร์ของ ดี แท็ก ไงเพราะว่า ดี แท็ก นะคะเป็น ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณรวมสามศาสตร์เอาไว้ด้วยกันโดยคำนวณจากวันเกิด
ทำไมต้องคำนวณจากวันเกิดเพราะว่า
เพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยวันและดวงต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ ดี แท็ก เขามีครบ รวมทุกศาสตร์มาไว้ด้วยกัน ดวงวันเกิด คู่เลขมงคล ผลรวมดี และทุกๆเบอร์จาก ดี แท็ก เลือกโดยอาจารย์ช้างทศพร
โอ้โหนี่เซียนตัวเลขระดับประเทศนะอาจารย์ช้าง
แน่นอนสำหรับใครนะคะที่อยากเปลี่ยนเบอร์นะคะ สามารถเข้าไปเช็คเบอร์มงคลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแท็ก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช
แพงปะวะ
ไม่แพงเลยที่รัก จริงๆอ่ะไม่ต้องเสียเงินเลยนะ เราเสียแค่ค่าซิมราคา หกสิบเก้า บาท แล้วก็เลือกแพ็กเกจรายเดือน เพียงเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เริ่มต้นเท่านั้น
เออไม่แพง
อืมแถมยังได้เบอร์ที่ตรงวันเกิดกับตัวเอง แล้วก็ตรงดวงของเราด้วยนะคะทุกคนไปเช็คเบอร์ได้ที่เว็บนะคะ แล้วก็ยังสามารถไปเช็คเบอร์ที่ร้าน ดี แท็ก ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ เขามีพนักงานผ่านการอบรมจากอาจารย์ช้าง คอยให้คำแนะนำเรื่องเบอร์มงคลด้วยค่ะ เห็นไหมเนี่ยขนาดแจงอะได้เบอร์อะมาประมาณสามเดือนที่แล้วอะเป็นไงล่ะ
อืม
ช่วงชีวิตดีขึ้นฟูบอยู่ดีๆแจ๊สก็ยังมารักแจงมากขึ้นเลยอะ
มันโนไปเองเปล่าให้ตังค์หรอก
ก็แจ๊สเคยนอกใจแจงไงแจงก็เลยเปลี่ยนเบอร์แจ๊สซะเลย
เป็นงั้นไปเป็นงั้นไป
อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวแจงเช็คให้แจ๊สดูอ่ะอันดับหนึ่งนะที่รักที่รักเข้าไปเว็บ ดี แท็ก นะคะแล้วมันจะเขียนว่า ตรวจสุขภาพเบอร์กดเบอร์เก่าแจ๊สไปก่อน แล้วก็วันเดือนปีเกิดปึ้งคำทำนายศาสตร์เลขคู่เบอร์นี้ไม่เข้าศาสตร์คู่มงคลคำทำนายประจำตัวประจำราศีเลขมงคลคือห้าหนึ่งสองมีแค่ตัวเดียวอ่ะมัน เอฟ ตั้งแต่เบอร์ยันแจ๊สเลยนะและทีนี้นะแจงจะกดเบอร์ใหม่ให้แจ๊สดูว่าทำไมถึงดีถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเบอร์ไม่ดีใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะจริงๆอ่ะเขามีเบอร์แนะนำที่มันเหมาะกับตัวเราจริงๆอ่ะก็คือเหมาะกับวันเกิดของเราเดือนเกิดของเราส่วนอันนี้นะคะคะแนนที่ได้เกรด
อืม
A เบอร์มงคลชั้นดีนี่ภาพรวมของเบอร์นี้เบอร์นี้เป็นเบอร์เกรด A เข้าศาสตร์เบอร์มงคลเฉพาะคุณผลรวมได้ห้าสิบเก้าเลขนี้ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานจะเริ่มมีเส้นสายมากขึ้นกว่าเดิม
ขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับงานที่ต้องเดินทางงานที่ต้องติดต่อเจรจากับต่างประเทศจะต้องรีบไปฝึกภาษาอังกฤษ
ทำไม
ก็เขาบอกไงว่าเราจะได้ติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติ
ภาษาอังกฤษสบายอยู่แล้ว
ได้หมดจริงปะ
ใช่
อย่างหมา
Dog
อย่างแมว
Cat
อย่างหนู
Rat
แล้วแมวกับหนู
Tom and Jerry
แต่แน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 ่
ตลกบ้านป้ามันช็อตยาวขนาดนี้นะ
jspkk
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากมีลมให้กลับด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่ะตอนนี้ก็แวะถ่ายรูปนิดนึงคนมาถ่ายรูปบ่อยนะตรงเนี้ยเพราะมัน
อยากมา
เป็นเป็นถนนสวยมากเขาเรียกถนนดำอะไรจริงๆแล้วมันเป็นอ่าถนนเรียบหาดนะครับผมขนอมสิชนนะครับผมคือสวยที่สุดของอ่าวไทยอ่ะนะเส้นนี้มาถ่ายรูปกันหน่อยแวะแป๊บนึง ถ้ารถไม่เอาไปแดกซะก่อนนะถ่ายรูประวังรถด้วยนะที่นี่
กระโดดเลย
นี่กระโดด
เป็นไงรูปแรกเป็นไงบ้าง
รูปแรกไม่ได้ฮะรถมา
พอรถมาเราต้องรีบหลบเพราะว่าเขาเป็นถนนสองเลน แต่ถนนสวยจริง
แต่ต้องระวังนะ
แล้วถ้าเป็นกวางมีกี่เลน
อะไรฮะ
เป็นกวางมีกี่เลน
เดียวเลนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมกวางเลนเดียวไง แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคบอส ฮ่า ฮ่า Hey jspkk กูนะ จริงกูละถึงแล้วคือตากล้องเนี่ยคือถ่ายจากที่เมื่อกี้คือมึงก็นั่งรถมากับกูเนี่ยแหละถ้าเอาตามจริงนะชีวิตจริงอ่ะก็ขึ้นรถมาด้วยกันเสือกอยากได้ภาพสวยเมื่อกี้ลงมาแล้วกูต้องส่งลมก่อนรอบนึงแล้วกูต้องวนรถอีกรอบนึงอ่ะเพื่อเปิดประตูแกล้งทำลงมาว่าถึงแล้วครับ มึงเลิกหลอกคนดูอย่างว่าพวกมึงไงฮะเออมันก็มาด้วยกันน่ะ
เป็นไงบ้างวะนะได้ปะเฟรมเฟรมเมื่อกี้
ไม่ค่อย
ตาย ทำ production มาจะสิบปีขัดกูทุกอย่าง
เออเขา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 ก็อย่างนี้แหละเขาขัดเรื่อยเปื่อยอะ
อะไรสัตว์ แอมพี่อะไรกันเดี๋ยวโดนตกสัตว์
อ๋อสวยนะ ดีดีพี่ดีดีเลยแก
เดี๋ยวรอบหน้ากูเรียกสามบุคคลฟรีมาทำคลิปให้กูเลยนะถ้ามึงยังบ่นอย่างเงี้ย
ทางกล้องดีนะแต่ทางบ้านเนี่ย
บอลไหลบอลบอล
โอเค
เขาหาแล้วจะไปอาศัยหาเขา พัมพพัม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 
ในที่สุดก็ได้ถึงห้องพักเสียที
คือจริงๆอ่ะเรามีสถานที่อีกหลายสถานที่เลยที่อยากให้ได้ดูแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาที่มันไม่ทันจริงๆเนาะอ่ะทีนี้เราก็ขอสรุปตั้งแต่ที่แรกเลยนะคะที่วัดเจดีย์นะคะต้องขอบคุณสถานที่ขอบคุณที่มีพี่ผู้ช่วยคอยแนะนำเรื่องต่างๆแล้วก็ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ทีมเราเนี่ยได้เข้าถ่ายทำด้วย
อ่าใช่แล้วก็
ส่วนที่ที่สองเนี่ยอาหารดีบรรยากาศดีชอบมาก
อบอุ่นด้วยเขาต้อนรับดีมากนะ
เขาน่ารักมากน่ารักมากเลยอ่ะ
ชอบตรงที่ ตั้งแต่เข้าไปอ่ะยืนเรียงต้อนรับแล้วก็เปิดเพลง 24 พฤษภาด้วย
เออไม่รู้ว่าเปิดเอาใจหรือเปล่า
ใช่
<laughs> คนใต้ใจดีมากจนแบบประทับใจมากเลยอ่ะอันเนี้ยแบบตบมือให้เลยที่ขาดไม่ได้เลยนะ
อ่า อ่า
ที่จะต้องขอบคุณที่พักสวยๆที่คอย
ครับ
support ทีมพวกเราดูแลพวกเราอย่างดีชื่อว่า
อืม ขนอมบีชรีสอร์ทแอนด์สปานะครับผมก็ที่พักดีจริงๆแล้วก็เขาบริการดีมาก
เฮ้ยแนะนำมากบรรยากาศสวยมากริมชายหาดคือดีมากเลยเนาะที่พักเป็น private pool villa ให้เราเลยมีราคาที่แบบตั้งแต่ สองพัน จนถึงหมื่นขึ้นเลยนะ
ๆอ่า
คือแบบว่าคุณมี budget เท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณเช็คกับทางโรงแรมก่อนที่จะเข้าพักและก็ขอย้ำอีกหนึ่งข้ออันนี้สำคัญมากอย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเบอร์นะคะขอแนะนำเบอร์มงคลเฉพาะคุณที่
ก็ตาม
ดี แท็ก นะคะที่แจงจะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ด้านบนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ดี แท็ก รวมสามศาสตร์เอาไว้ด้วยกันทั้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขคู่ผลรวมทุกเบอร์นะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่าใช้ดีแน่นอนเพราะเลือกโดยอาจารย์ช้างของเรานั่นเองสุดท้ายนี้ขอบคุณชาวนครศรีธรรมราชนะคะน่ารักกับพวกเรามากๆจนพวกเราประทับใจมากจริงๆเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่า ครับผม อ่ะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวติดตามนะครับผม
ติดตามกันอย่าลืมอะไร
อะไรฮะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วย
นี่ไงกำลังจะพูดนี่ไงก็กด subscribe พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ถ้ากูพูดนานกว่านี้
ทำไม
คือตีนกูเปื่อยแน่ไอ้จักรทำไมมึงชอบสั่งให้กูทำนู่นทำนี่วะกูก็เชื่อมึงทุกทีนะ
เนี่ยแล้วแทนที่ว่าเออสวงสวีทไม่มีทั้งหมดเนี้ยก็พูดอยู่คนเดียวแล้วก็บอกว่าตัวเองทำงานคนเดียวกว่าจะทำอะไรนะลีลายุกยิกน่ารำคาญเป็นผู้ชายที่น่ารำคาญมากพูดเลย
กูพยายาม พยายามจะ เปลี่ยนเบอร์เสร็จอย่าลืมเปลี่ยนเมียให้ด้วยรอบหน้า
และแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาสักที พวกมึงรอดจนได้ ไอ้แจ๊สคุณแจง
ครับ อาจารย์เอาเข้ามาอีกได้ป่ะเข้ามาอีกได้ป่ะ เออ เข้ามาอีกได้นะ
แต่ว่าผมได้ได้แล้วนะได้แต่เมื่อกี้แล้ว
เอามือได้ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเทปหน้าเอาแบบนี้เลยนะ ถ่ายที่ฟาร์มจระเข้ เนี่ยมึงสองคนอ่ะลุยเลยเดี๋ยวกูให้อาหารจระเข้ริมสระแล้วมึงก็เนี่ยอยู่ข้างในอย่างเงี้ย อยู่ในบ่อเงี้ยได้ป่ะ
ไม่ได้
อย่าลืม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 กด subscribe อย่าลืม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 กด subscribe